ขอเชิญนักสืบฝึกหัดทั้งสองคนเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับขนุนและน้ำขิงเข้าสู่ภารกิจนักสืบตัวจริงนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มภารกิจกันครับพี่มีอยากให้เราทำความสะอาดมือกันก่อนอ้าว ถูถูถูมือให้สะอาดนะครับ เพื่อให้มีความพร้อมเต็มที่แล้วก็มีมือที่สะอาดสำหรับการทำภารกิจ ขนุนน้ำขิง พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
เยี่ยมมากถ้าพร้อมแล้วเชิญทำภารกิจได้เลยครับ เอาละครับภารกิจนักสืบตัวจริงวันนี้เป็นน้องขนุนกับน้ำขิงนะ
ไม่ใช่ ปิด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  โอ้เห็ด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 นู่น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 นี่เห็ด
ไม่ใช่ ห้า
หน้า แล้วก็คู่สุดท้ายหัว
มาดูกันดีกว่าว่าได้รูปภาพอะไรบ้างครับ
เป็นน่าจะเป็น
เห็ด หัว แล้วก็5นะครับ ซึ่งทั้ง3คำก็ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวเดียวกัน
เป็นน่าจะเป็นหอหีบไหมใช่
เอาล่ะน้ำขิงกับีขนุนช่วยกันหาหอหีบเจอหรือยังครับ
ห บ หีบอยู่ไหนนะ เป็นแบบ นี่หอหีบ
นี่ครับ น้ำขิงคว้าหอหีบมาได้แล้วก็พากันทะลุไปยังด่านต่อไปเลยครับ ขนุนนำมาแล้วน้ำขิงก็ตามมานี่มีนำทางให้กันด้วยนะครับน่ารักจริงๆ เอาล่ะคราวนี้ทั้งคู่ก็ต้องช่วยกันอ่านคำใบ้ครับ และในระหว่างนั้นก็จะมีลูกบอลหล่นลงมาเป็นอุปสรรคนะครับ และคำใบ้ในวันนี้ครับ
ฉันเป็นขนมเอาไว้อมเม็ดเล็กๆหลากสีหลายรสหวานเปรี้ยวขมรส เย็นก็มีฉันคืออะไร
ฉันเป็นขนมเอาไว้อมเม็ดเล็กๆหลากสีหลายรสหวานเปรี้ยวขมรสเย็นก็มีฉันคืออะไร
ลูกอม ลูกอม นี่ลูกอม
ได้ลูกอมมาแปะที่บอร์ดสีฟ้าแล้วอีกสิ่งที่จะต้องทำก็คือการตามหาตัวอักษรครับ
ลอลิงนี่
เอาละคราวนี้ทั้งคู่ทะลุออกมาพร้อมกันแล้วก็เจอกับด่านที่3ของเราครับ
อะไรนี่ ใช่
ในด่านนี้นักสืบจะต้องถอดรหัสเลข3หลัก มีแค่กระดาษสีขาวแบบนี้จะถอดรหัสได้ยังไง ใกล้ๆกันมีสีไม้อยู่ลองเอามาระบายดูเห็นอะไรไหมครับนักสืบ
ไม่เห็น
นักสืบทุกคนมาช่วยกันถอดรหัส3หลักด้วยกันนะครับ
2 บวก 3 บวก 2เท่ากับจุดจุด 2 7
2 บวก
9ได้ 9อันแรกได้9
5
1 บวก 2 3 3 บวก 6 9ใช่เหรอต้องว่า9แน่นอน
เอาสีระบายเพิ่มสิ
เอาสีน้ำตาล เข้มๆมันจะมองเห็น ดำเลย นี่เห็นแล้ว2 บวก 5 ลบ 7 0 9 9 0 ได้แล้ว
โอเค เปิดกล่องเลยเปิด
โอ้กุญแจไม่เอา
เมื่อได้กุญแจแล้วทั้งคู่ก็พุ่งตรงไปที่ประตูตู้ปริศนาแล้วก็เปิดออกมาอย่างรวดเร็วเลยครับ
อันนี้ สระเอือ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับเราได้หอหีบมาจากด่านแรกและได้ลอลิงมาจากด่านที่2แล้วก็ไขกุญแจเจอสระเอือแบบนี้นักสืบทุกคนมาช่วยกันสะกดคำให้เป็นคำที่ถูกต้องกันครับ
หอ รอเอือเหลือ
สะกดยังไงนะครับ
หอรอเอือเหลือ
เชิญเลยครับ เป็นยังไงบ้างภารกิจสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
และในที่สุดขนุนกับน้ำขิงก็ได้คำปริศนาในวันนี้มานั่นก็คือคำว่า
เหลือ
เอาละมาดูกันนะครับว่าจะตรงกับเฉลยในวันนี้หรือเปล่า และเฉลยของคำปริศนาในวันนี้คือคำว่า เหลือถูกต้องครับ ขอแสดงความยินดีกับนักสืบตัวจริง วันนี้สนุกมากเลยนะครับเอาไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่กับภารกิจนักสืบตัวจริง